สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Heavy Arm นะครับ ค่าย SUPER NOVA นะฮะ บวกกับ IGEL Unit นะครับ นี่ ตามนี้เลย ก็เหมือนเช่นเคยกับเมื่อวานนะฮะ อันนี้จะเป็นการรีวิวแบบเล่นจริง 1 เดือนนะครับ กับค่ายโมจีนอันนี้นะครับ เรามาดูกันว่า 1 เดือนผ่านไปนะครับ ตัวนี้จะยังคงแข็งแรงอยู่ไหม และจะยังน่าเล่นอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นนะ เราก็มาดู part อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของตัว Heavy Arm IGEL Unit กล่องนี้นะครับ เริ่มที่ตรงนี้ก่อน ในส่วนของตัว decal น้ำอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย decal น้ำแล้วก็กล่องนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สีส้มๆนะครับ คู่มือก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ ฟ้าน้ำเงิน ก็อันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นกล่องสีแดงนะครับ ทีนี้พวก part ต่างๆที่จะต่อเนี่ย มันจะยังมีเหลืออยู่นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้เอามาแสดงให้ดูนะครับ เอามาให้ดูแค่จะมีหุ่นนะครับ แล้วก็ตัว Action Base นะครับ Gatling Gun นะครับ แล้วก็ตัว IGEL Unit ซึ่งตัวหุ่นเนี่ยผมติดตรงนี้ไว้อยู่ ก็คือตรง part ชิ้นไหล่นี้ไม่ได้ถอดออกนะครับ ซึ่ง part ชิ้นไหล่จริง ๆของเขาเนี่ย ตรงแหลมๆเนี่ย แหลมๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะ นี่ ก็คือชิ้นนี้ ซึ่งถ้าเราจะทำเป็น IGEL Unit มันต้องถอดออกนะ แล้วก็ติดอุปกรณ์ชิ้นนี้ลงไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็ติดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นตีนตะขาบอยู่ 1 คู่นะครับ ซึ่งก็มีการแกะตรงนี้ออกเพื่อติดตีนตะขาบลงไป ตีนตะขาบนี้จะอยู่ในส่วนของ IGEL Unit นั่นเองนะครับ นี่คือ part อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เล่นมาแล้วเกิน 1 เดือนนะฮะ บอกเลยว่าประทับใจมากกว่าตัวนาตาคุนะครับ ที่เพื่อนๆได้ดูกันไปในคลิปก่อนหน้า ประทับใจมากกว่าเยอะเลยนะฮะ ตรงชิ้นนี้ที่เห็นอยู่นี่มันจะเป็นตัวจอยสำหรับผนวกนะฮะ ตัวของ Gatling Gun 2 อันเป็น 1 อันนะครับ แต่ว่าตรง part มือเนี่ยผมยังไม่ได้แกะออกมาต่อ ผมจะใช้มือแค่มือเดียวก็คือเป็นมือกำอันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถจะเล่นแบบถือปืน Gatling Gun ได้นะ Gatling Gun นี่ก็เอาไว้ติดที่ด้านข้างแขนกับติดที่ตรง backpack เท่านั้นเองนะครับ โอเค นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ของที่มีอยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับ ตัว Heavy Arm IGEL Unit เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ทีละชิ้นส่วนว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันเลยดีกว่า สำหรับตัว part ชิ้นนี้นะครับก็จะไว้ติดที่ข้างๆไหล่นะครับ นี่จะเป็นกระสุนรังเพลิงทั้งหมดอยู่ 16 จุดนะฮะ รอบอันนี้ ก็จุดเปิดเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้อยู่ให้สำหรับ จิ้มได้นะฮะแต่ว่า อันนี้ก็ใช้มือนะครับค่อยๆแตะออกมาทีละส่วนแล้วกันนะฮะ ที่เห็นว่าเป็นสีที่มันต่างขึ้นมาเนี่ย ผมใช้ marker นะครับระบายลงไปนะฮะ นี่ ผมใช้ marker ระบายลงไป นี่ก็เปิดตรงนี้อีกซึ่งเอาเล็บแงะตรงนี้แล้วกัน นะก็ใช้เล็บจิก ค่อยๆ ออกมา เมื่อเราเปิดหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระสุนรังเพลิงนี่ตามนี้ช่องละ4ลูกนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด16ช่องนะครับ รอบเลยแล้วก็วิธีติด เราจะใช้ติดจากตรงนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับติดเข้าไปที่ไหล่ แบบนี้ นี่เลยแบบนี้เลยติดเข้าไปนี่ แต่ว่าก่อนที่เราจะติดตรงนี้เราต้องเปิดตรงชิ้นไหล่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของตัวหุ่น ทีหลัง ต่อมาเราจะพูดถึงในส่วนของกระสุน missile นะครับซึ่งตรงนี้มันจะติดที่ด้านข้างของตัวขาของหุ่นนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแบบปกตินะครับอันนี้จะเป็นแบบของ IGEL Unit ซึ่งต้องถอดชิ้นพวกนี้นะครับออกจากตรงนี้เพื่อมาใส่ชิ้นนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือทำแสดงให้ดูเฉยๆว่า มันสามารถแยกออกจากกันอย่างนี้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็จะติดไว้แบบนี้เลยนะครับ เปิดออกมาตามนี้ ซึ่งที่เห็นสีตรงนี้ก็คือมีการทำ marker ไว้นะครับนี่ เปิดออกมา นี่ ก็สามารถนำมาติดที่ขานะครับตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะฮะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนี่ แต่ได้ผลลัพธ์ที่สวยงามมากๆนะฮะ ต่อมาเราจะพูดถึงตัว Gatling Gun นะครับทั้งหมด4กระบอกนะครับการต่อถือว่าต่อง่ายมากนะครับนี่ ต่อง่ายมากๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ตรงนี้จอยตรงนี้นะฮะติดไว้ที่ข้างแขนก็ได้หรือว่า จะเพิ่มตรงนี้ที่เป็นจุดขยับของมือก็ได้อีกเช่นเดียวกันก็งัดมันขึ้นมา นี่ ก็จะเป็นมือถือนะครับนี่แล้วก็เพิ่มจุดตรงนี้ในการติดลงไปที่แขน แต่ว่าผมลองแล้วนะฮะ1เดือน สามารถใช้แค่จอยชิ้นนี้ติดไปที่แขนได้เลยนะฮะไม่ต้องไป ใช้ part มือมาสำหรับจับเพิ่มนะฮะคือแค่นี้ มันก็ติดอยู่แล้วนะครับนี่ แค่นี้ติดอยู่เลยนะฮะ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนี่แน่นอนมันมีน้ำหนักของตัว Gatling Gun อยู่แล้วฉะนั้นในเรื่องของการถือ มันก็อาจจะรับน้ำหนักไม่ได้มากกว่าที่เราจะคิดนะฮะ นี่ ถือว่าตรงนี้มันถือว่ายอมรับได้นะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย มันหนักอยู่แล้วตัว Gatling Gun นะครับ ต่อมาก็คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะฮะคือการรีวิวตัวหุ่นนะฮะ Heavy Arm นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยแผงชิ้นส่วนที่เขาให้มาเนี่ยมีการป้องกันมาดีนะครับ ฉะนั้นเขาที่ได้มาตรงนี้ถือว่าประทับใจเลยนะ ถึงแม้ว่าเขามันจะแหลมก็เถอะแต่ว่า ในการแพคเกจจิ้งมานะครับของทาง Supernova ทำได้ดีนะฮะเขาไม่โค้งไม่งอเลยนะครับ ตัวนี้คือถ้าเขามันเสียเนี่ยคือแย่กว่าของนาตาคุแน่นอน เพราะว่าตัวเขามันเป็นชิ้นเดียวแล้วก็แบบแหลมมากๆนะครับ จุดที่ต้องระวังนะฮะจะเห็นตรงนี้เลยอ่ะ ตรงนี้จะขึ้นฝ้าเลยเห็นไหม นี่ ขึ้นฝ้าอย่างแรงเลยนะฮะก็คือผมต่อไม่สนิทนั่นเองนะครับ ถามว่าผมรู้ก่อนหน้านั้นไหมเพราะว่าผมก็ดูรีวิวของคนอื่นๆมานะ ว่าตรงนี้จะมีปัญหาแต่สุดท้ายผมก็ ทำมีปัญหาเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะรู้ ว่า มันจะต้องมีปัญหา สุดท้ายก็โดนเองเหมือนกันเช่นเคยนะฮะ อ่ะต่อไปในส่วนของการเปิดตรงนี้ นี่คือปัญหาที่เจอนะฮะ มันขึ้นฝ้าอย่างนี้เลยแล้วมันก็หลุดอย่างนี้นี่คือที่เจอ หลายๆคน เตือนอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ระวังนะครับตรงนี้จะหลุดบ่อยแน่นอนอนาคตถ้าไม่ได้เล่นก็คงมีกาวนะฮะแต่ตอนนี้ ปล่อยไว้ก่อนยังไม่ได้เสริมกาวเท่าไหร่ ประมาณนี้นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องค่อยๆจับนะฮะ นี่ ตามนี้แล้วก็ด้านหลังนะฮะเผอิญว่ามันต้องสไลด์ไง แล้วผมติดแพ็คไปแล้วอ่ะ สไลด์ให้ดูนี่ ก็คือถ้าติดตัว IGEL Unit ผมจะมองไม่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็ เป็นจุดหนึ่ง ที่สามารถเปิดได้แล้วกันอ่ะต่อมาตรงหน้าอกนะครับ ตรงหน้าอกนี้จะเป็นตัว Gatling Gun เลย ตรงหน้าอกนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะด้านบนก็แต้มด้วย marker สีขาวนะฮะ ตัว Gatling Gun นี่ สวยงามมากนะครับต่อมาตรง กระโปรงด้านหน้านะครับนี่ กระโปรงด้านหน้า นี่ แล้วก็กระโปรงข้างแงะออกอย่างนี้ นี่ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับการเปิดแฮชต่างๆนะครับของตัวหุ่น อันนี้เรายังไม่ได้รีวิวจุดขยับเท่าไหร่เลยนะ เราแค่ ให้ดูว่า มันซ่อนกิมมิคอะไรไว้บ้างนะครับ หน้าอกนี้ทำสวยนะ สวยเลยแล้วก็จุดที่ต้องระวังก็คือ ตรงจุดพับของไหล่นะครับ ระวังกันด้วย เดี๋ยวค่อยมาดู การเปิดแฮชแบบรวมๆทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตีนตะขาบนะครับผมก็มี time marker เงินไว้นะฮะ ก็จะสามารถดึงออกมาได้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้ด้วยนี่ แล้วก็ตรงนี้ มันเป็นจอย นะฮะไม่มีปัญหาอะไร ก็เลื่อนให้มันสมดุลในการที่มันจะ ยืนได้ ก็วางตีนตะขาบอย่างนี้นะครับมันก็จะเพิ่มจุดรับน้ำหนักมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าถามว่าถ้าไม่มีตีนตะขาบเนี่ย มันจะยังยืนได้ไหมที่ผมเล่นมามันก็ยืนได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็จัดสมดุลดีๆในส่วนของการที่เราเอาตัว Gatling Gun มาติดที่ ตรง backpack ด้านหลังเท่านั้นเองแค่นี้ไม่มีจริงส่วนที่ต้องระวังจริงก็คือตรงนี้ มันจะดีดและหลุดง่ายมากนี่ หลุดง่ายมาก เป็นจุดที่เจอเลย นะครับอันนี้ติดกาวได้ก็ติดกาวไปเลยนะฮะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะติดสติกเกอร์ทำสีอะไรเรียบร้อยนะแต่จะเห็นว่าตรงนี้ผมตัดเส้นแค่ด้านเดียวนะครับแล้วผมก็ขี้เกียจนะฮะขี้เกียจตัดเส้น จุดหนึ่งที่ชอบอยู่นะฮะก็คือเข่าเนี่ย นี่มันขยับตรงนี้ตามได้ไม่เหมือนนาตาคุ นาตาคุใช้ไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็ จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นโครงเดียวกันนะฮะ เป็นโครงเดียวกับของนาตาคุนะครับ แต่ว่าขาเนี่ยแน่นกว่าเยอะเลยนะครับรวมถึงจุดเบ้าตรงนี้ด้วยนะครับ คือเล่นมาตั้งนานแล้วนะฮะก็ยังไม่หลุดจากตัวเบ้าเลยนะครับทำดีมากนะ ก็คือชอบเลยแหละนี่จุดขยับขานี่ตามนี้ นี่ ชอบที่มันยังมี mechanic ในการ ขยับเขยื้อนนี่ ดี ตัวแขนนะครับเท่าที่เจอก็คือเวลาเราบิดไปบิดมามันก็ยังหลุดอยู่นะฮะนี่เริ่มหลุดออกมาแล้วขอดันกลับเข้าไป ก็เริ่มหลุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นโครงเดียวกันแต่น่ามหัศจรรย์ใจตรงที่ขามันไม่อ่อนเหมือนของนาตาคุนั่นเองนะครับหัวนะครับกับใบหน้านี่ หล่อเลยทีเดียวนะฮะนี่จุดขยับทำได้ดีนะฮะ แจ๋ว ตัวแขนนะครับ หมุนได้รอบแต่ว่าอันนี้มันคือติด backpack นะ ข้อศอกนะครับนี่ขยับได้ตามนี้ตัวมือเนี่ยตัวนิ้วโป้งอ่ะขยับได้นะครับแล้วก็ตัวมือเป็นแบบเสียบนะครับแล้วก็อย่างที่บอกผมตัดมาแค่มือกำสนิทนะฮะมือแบบอื่นๆผมไม่ได้เอามาใช้นะครับ จุดหนึ่งที่ทุกคนถามนะก็น่าจะเจอกันก็คือในเรื่องของเอวมันดีดซึ่งเอวมันดีดจริงๆครับแต่ว่า ผมก็พยายามกดอยู่ตอนนี้นะฮะ ฉะนั้นเรื่องจุดขยับของเอว นี่ ขยับแบบกดๆนะ ก็จะได้ตามนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา เอาอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่มาติดเข้าที่ตัวของ Heavy Arm กันเลยดีกว่า โอเคครับก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะเอามาติดที่ตัว Heavy Arm นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Gatling Gun นะฮะก็จะติดที่ชิ้นของตัวแขนกลนะครับของตัว Backpack นะครับสองข้างนะครับตามนี้ ตัวตีนตะขาบยังไม่ได้ยื่นออกไปมากเท่าไหร่นะฮะ ถามว่ามันจัดท่าแบบ ให้มันดูอลังการอะไรกว่านี้ก็ได้ไหมก็คือก็ใช้แขนกลของตัวที่ติด Gatling gun ยื่นออกมานะครับหรือไม่ก็ ชูแขนอะไรกันก็ว่าไปนะฮะแต่อย่างที่บอก มันรับน้ำหนักเยอะนะฮะโดยเฉพาะเอามาติด IGEL Unit ตรงนี้ทำให้แขนยกยากมากขึ้นนะฮะ และนี่ก็คือการเปิด hatch ทั้งหมดนะครับของตัว Heavy Arm นะฮะก็จะเห็นว่าเขายืนของเขาได้นะครับก็คืออาศัยตีนตะขาบนิดหน่อยนะฮะนี่ แต่ว่าอย่างที่บอก การจะถือปืนแบบไปข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ นี่ ก็จะได้ action ที่มัน ประมาณนี้แหละนะฮะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับสำหรับการต่อของตัว Heavy Arm IGEL Unit ตัวนี้เนี่ย จะยุ่งยากในการ ไม่เรียกว่ายุ่งยากต้องเรียกว่าต่อพวกนี้เยอะในส่วนของ part อาวุธไม่ว่าจะเป็น Gatling Gun นะฮะหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นการต่อที่ใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็ Super Nova นะฮะก็ยังบ้า undergate อยู่นะฮะคือ มี undergate ทุกชิ้นจริงๆนะโครงในก็ undergate มาด้วยนะครับคือทำมาทำไมไม่รู้นะฮะก็คือต่อยากตรงนี้แหละต้องมาคอยเล็ม undergate ทิ้งนะครับสำหรับจุดหลวมอะไรเนี่ยคืออย่างที่บอกไปตรงนี้หลวมนะฮะแล้วก็เอวดีดนะฮะยังตามมาอยู่ แต่โดยรวมนะครับ ถือว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆแบบมากๆนะฮะถ้าเพื่อนๆจะซื้อมากันแล้วก็ ควรจะแต้มสีนิดนึงด้วยนะมันจะได้เด่นขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือถ้าเราไม่แต้มสีมันจะไม่เด่นอย่างนี้นะ อ่ะโดยรวมตามนี้ ความพอใจนะครับตัวนี้ถือว่าพอใจมากนะครับถ้าเทียบกับในตัวของนาตาคุที่ให้ดูกันเมื่อวานนะครับ โอเคตัวนี้ก็ซื้อต่อจากเพื่อนนะอันนี้ซื้อต่อจากเพื่อนใน Facebook นะครับ ไม่ได้ซื้อร้านไหนใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อต่อจากเพื่อนนะฮะ ก็เอามาต่อสนองความต้องการของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มันออกมานานแล้วมันออกมาน่าจะ2 ปีได้แล้วนะครับนี่ มันไม่ได้ออกมาสดๆร้อนๆนะครับก็คือมันมีคน รีวิวกันแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมเพิ่งจะนำมารีวิวให้ดูกันเท่านั้นเองนะครับ เป็นรีวิวแบบต่อจริงเล่นจริง1 เดือนนะครับผลก็ตามนี้นี่หมุนไปหมุนมามันก็ยัง ทรงตัวได้อยู่เห็นไหม โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม